สวัสดีครับ
ครับ พบกับพวกเรา โตโยต้าชัวร์ซัมมิตสาขาอ่อนนุชนะครับผม
ครับผม ผมผมตั้มชัวร์ครับ
ครับผมพีทชัวร์ครับผม
ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำศูนย์บริการเปิดใหม่นะครับของ โตโยต้า Summit เป็นโตโยต้าชัวร์นะครับ
ครับ
ที่ตั้งของเราก็จะอยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะครับริมถนนอ่อนนุชเลยระหว่างซอยอ่อนนุชห้าสิบห้า
ใช่
กับ ห้าสิบห้าทับหนึ่งนะครับ เลยพัฒนาการตัดใหม่มาประมาณ สองร้อย เมตรนะครับ จะเจอปั๊มเอสโซก่อนแล้วก็เจอเรานะครับ
ใช่
ครับผมเนื้อหาวันนี้เรามาแนะนำลูกค้าเกี่ยวกับอะไรครับพี่พีท
อ่าเราจะมาแนะนำวิธีการยื่นสินเชื่อนะครับในทุกสาขาอาชีพ
ครับ
อ่าว่ายื่นยังไงอ่าบางทีลูกค้าถามกันมาหลายคนนะครับว่าว่าต้องทำยังไงบ้างต้องดาวอะไรเท่าไหร่
ครับ ครับ ครับ
อ่าจัดยังไงอ่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยเราก็ต้องเตรียมใช้เตรียมเอกสารอะไรบ้าง
ครับ
เราก็อยากจะมาชี้แจงในคลิปนี้เลย
อ๋อครับผม
ครับผม
ก็เราจะมีลูกค้าอยู่สองกลุ่มเนาะ
อืมใช่ครับผม
ที่ ที่เราจะมาเสนอแนะนะครับ ก็กลุ่มแรกเป็นกลุ่มเกี่ยวกับอะไรครับพี่
ก็เป็นกลุ่มเครดิตแล้วกันครับเรียกว่าเหมือนกลุ่มเครดิตที่ดีเป็นเป็นลูกค้าที่เคยเคยผ่อน
อ๋อฮะ ครับ
ผ่อนได้ตรงเอ่อเหมือนเดินบัญชีสวยงามแล้วก็เหมือนไฟแนนซ์เขาพิจารณาง่ายครับเขาก็จะมีเครดิตที่ดีเพื่อที่ให้ไฟแนนซ์พิจารณาได้ง่ายจะมีสิทธิพิเศษอะไรมากมายเลย
ครับ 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 ครับ
อันนี้อยากให้คุณตั้มอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมให้สักหน่อย
ได้ครับ ก็สำหรับกลุ่มลูกค้าที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าเครดิตดีเนาะที่มีการประวัติผ่อนที่ดีมาไม่ว่าจะเป็นบ้านรถบัตรเครดิตนะครับ ก็เราจะมีโปรโมชั่นแคมเปญอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นดอกเบี้ยต่ำสุดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับผ่อนที่
ครับผม
สี่ ปีนะครับ อันนี้โปรโปรนี้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็กลุ่มลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็จะได้ฟรีดาวน์นะครับฟรีดาวน์เลย
อืม
อันนี้ก็ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเราก็คุยเพิ่มเติมกันได้สำหรับกลุ่มลูกค้าเครดิตดีเนี่ยก็คุยได้เลยครับผม
ก็จะไม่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 ยากอยู่แล้วอ่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับเขาแล้วก็
ไม่ยากอยู่แล้วครับ ใช่ใช่
การออกรถมือสองนี่ก็ทำให้ช่วยประหยัดไปได้เยอะ
ถูกต้องครับ
รถของเราก็เหมือนคุณภาพนี่ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเขา
ใช่ครับ
ว่ารถหลายคันเป็นรถ test ได้รถโชว์เลยด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
ก็คือไม่มีกอไม้
อ่าครับผม
อ่าเลขไมล์แท้แล้วก็ไม่มีประวัติการชนหนักหรือว่าจมน้ำไฟไหม้อะไรเงี้ยเราเราค่อนข้างจะเช็คเป็นพิเศษ
ครับ ใช่ ใช่เรารับประกันได้เลยครับผม
ตรงนี้ แล้วก็อ่าเราไปที่กลุ่มที่สองเลยไหม
ครับผมก็สำหรับกลุ่มที่สองเนาะสำหรับกลุ่มกลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มที่เราทำงานประจำเลยใช่ไหม <laughs> เราจะเจอกันบ่อยมากๆเจอประจำนะครับแล้วก็คำถามยอดฮิตที่ถามมา
นะเราเราเจอบ่อย เจอบ่อย ครับ ใช่ ใช่
ใช้เงินออกรถเท่าไหร่ดาวเท่าไหร่กลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นะครับก็เราก็จะมาแนะนำว่ายื่นขอสินเชื่อทางเราก่อน
ใช่ ใช่เราเราเราตอบไม่ได้นะทีนี้ต้องให้ไฟแนนซ์เขาพิจารณาแต่เราเราสามารถที่จะเอ่อสอบถามคุยกันเบื้องต้นก่อนและแล้วเราก็มีบริการที่จะไปรับเอกสารลูกค้าถึงที่ด้วย
นะครับ ใช่ครับ ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ใช่
คือเราให้คำปรึกษาเต็มที่นะครับกับลูกค้ากลุ่มนี้
ใช่ ช่วยดันช่วยดันทุกเคส
ใช่ครับช่วยช่วยแดนให้ทุกเคสเลยสำหรับกลุ่มลูกค้านี้ถามว่าออกได้ไหมออกได้นะพี่พิษ
อ่า
แล้วก็ลูกค้าเนี่ยรับรถไปหลายคันมากเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่ของเรารับเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่ติดเกี่ยวกับบัตรเครดิตนะครับตรงนี้ติดเกี่ยวกับบัตรเครดิตเลย
ใช่ใช่ ก็ ใช่
ประมาณยอดก็ไม่สูงนะครับสองหมื่นถึงสามหมื่น
ครับ อ่าติดยอดน้อยๆแต่ว่า
ครับ
อ่าควรจะติดนานมาแล้วนะเหมือนเหมือนเป็นอดีตไปแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับติดให้มันเป็นอดีตนะครับแล้วเราเอาปัจจุบันที่ดีมาคุยกัน
ครับ อืม อ่า
ตรงนี้
ปัจจุบันที่อยู่มั่นคงการงานมั่นคงอย่างเงี้ยเราก็ก็คุยกันได้
ครับ ครับ ใช่นะครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้นี่คุยกันได้ออกรถได้นะครับอย่าอย่าเพิ่งไปหมดหวังเราต้องอยู่กับความหวังนะครับ
ใช่ อ่า อ่าทักมาคุยกันได้
ใช่ทักมาคุยกับเราก่อนแล้วก็กลุ่มอาชีพแล้วกันเนาะ
อ่าอาชีพอะไรออกได้บ้าง
สำหรับกลุ่มอาชีพ ใช่ทั้งเครดิตดีและทั้งเครดิตไม่ดีก็ออกได้ก็จะเป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยเอกสารก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นสลิปเงินเดือนหนังสือรับรองหรือ statement
อืม อ่าใช้ ใช้อ่าสลิปเงินเดือนใช้กี่เดือนครับ
สลิปเงินเดือนย้อนหลังหกเดือน
หกเดือน
นะครับ statement ย้อนหลังหกเดือน
หกเดือนเหมือนกัน
ใช่ครับก็เขาเขาจะดูย้อนหลังไปหกเดือนนี้
โอเค
ใช่แล้วก็เป็นกลุ่มลูกค้า อิสระแล้วกันเรียกว่ากลุ่มลูกค้าอิสระก็จะมีอะไรบ้างแม่ค้าพ่อค้ารับเหมานะครับแล้วก็เป็นเป็นขับแก๊ป
อืม
หรือว่าขาย
ขับแก๊ปขับแก๊ปออกได้นะ
ขับแก๊ปออกได้ออกได้ครับ
อ่าต้องต้องคุยกันก่อน
ใช่ต้องคุยกันก่อนคุยเรื่องเอกสารหลักๆเลย
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็จะใช้เกี่ยวกับบิลซื้อของ
ครับ
นะครับแล้วก็ statement พ่อค้าแม่ค้าที่ยังไม่ได้เดิน statement แนะนำเลยนะครับให้ลูกค้าเอาเงินเข้าบัญชี หรือคนยังไม่มีบัญชีเนี่ยเปิดบัญชี
อืม
นะครับเอาเข้าไม่ต้องเยอะแต่ก็คือเอาเข้าให้สม่ำเสมอ
ครับ เพื่อให้ไฟแนนซ์เขาได้ตรวจสอบได้ได้รู้ที่มาของเงินว่าเฮ้ยเข้าจริงๆนะอ่าไม่ได้ไม่ได้พูดลอยๆว่าว่า
ใช่ ใช่ ใช่ว่า อ่าฮะ
ว่าทำอะไรเงี้ยก็คือเรามีหลักฐานด้วย
ใช่ ถูกต้องครับผม
ได้ดีกว่า
มันก็จะเป็นการง่ายต่อการพิจารณาสินเชื่อ
ครับ
นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีเลยเนี่ยมันก็ตอบได้เลยว่าค่อนข้างที่จะยากเนาะ
ครับ
ครับถ้าคนที่ยังไม่มีก็แนะนำเปิดเลย
เปิด
ตอนนี้เลย
อ่า
นะฮะถ้า
สร้างสร้างเครดิตที่ดีไว้แล้วก็เดินบัญชีให้
ใช่ ใช่
อ่าให้เพื่อที่จะให้ไฟแนนซ์เขาพิจารณาได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับสักหกหกเดือนขึ้นไป
ครับ
หกเดือนขึ้นไปนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับลูกค้าขายของออนไลน์
อ่า
อาชีพนี้ก็ออกได้
เหมือนเหมือนแบบขายของในเฟซเปิดเพจในเฟซบุ๊ก
นะครับ ใช่ ใช่ครับอาชีพนี้เราก็จะยึดคือหน้าร้านคุณก็คือเป็นเพจใน Facebook นะครับมีคนติดตามเยอะไหมแล้วก็มีการส่งของจริงไหมแล้วเอกสารก็จะเป็นบิลซื้อของ
ครับผม อืม
นะครับแล้วก็เป็นส่งของลูกค้าเป็นบิลไปรษณีย์
ครับ
พวกนี้เราเอามายืนยันได้
เพราะว่าหลายหลายคนเขาก็เหมือน
แล้ว ครับผม
ขายของในเฟซขายดีนะขายได้โอ้โหรายได้ดีเลยคราวนี้
ถูกต้อง อุ้ยผมเจอลูกค้าคนหนึ่งรายได้นี่ห้าหมื่นเลยนะ ยอด
นี้ก็ สวยงามเลยถ้าถ้าเดินบัญชีอะไรครบอย่างที่คุณภาพบอก
ใช่ ใช่ครับผมรายละเอียดก็เราคุยกันหลังไมค์ได้
ได้ได้ได้ทักมาได้เลย
เนาะตรงนี้ ใช่ครับผมแล้วก็เป็นกลุ่มลูกค้าที่ ไม่สามารถยื่นได้อะพี่วิทย์
ไม่สามารถยื่นได้หรอ
ใช่
ก็ ก็จะเป็นลูกค้าที่ติดปัจจุบันอย่างเงี้ย
อือฮึ
เป็นติดอ่ามีบ้านอย่างเงี้ยบ้านถ้าติดบ้านอยู่เราก็
ครับ คือบ้าน
ครับ
คือรถเนาะคือมอไซค์
บ้านรถมอไซค์นี้
ใช
ยากค่รับยาก
เอาเราก็อยากช่วยนะครับ <laughs> แต่
ครับ
แต่มันก็ไปไปไม่ได้ใช่
แต่อยากอยากให้เคลียร์มาก่อนดีกว่านะเคลียร์เคลียร์มาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยกัน
ใช่ใช่เกี่ยวกับอ่าใบปิดเนาะ
ครับใช่ใช่มีใบปิดก็ดี
อ่าฮะ ครับแล้วถ้าลูกค้ามีใบปิดแล้วพี่
มีใบปิดแล้ว เอ่อรอสักหน่อยไหม
รอสักหน่อยไหม
หรือว่า
ยื่นเราเลย
ยื่นเลยดีกว่านะ
ยื่นได้เลยครับลูกค้าที่ได้ไปปิดมาแล้วเนี่ยยื่นของเราได้เลย
ยื่นเลยดีกว่าโอเค
ใช่ครับยื่นของเราได้เลยหรือว่าถ้ายังไม่มั่นใจเราก็มาคุยปรึกษากันคือเราก็จะคุยกันเรื่องอาชีพที่อยู่คือความมั่นคงณปัจจุบันนะครับถ้าเรามีข้อดีมาแลกเปลี่ยนกัน
อืม ใช่
มันไปได้ครับ
ก็คือ อ่าปัจจุบันปัจจุบันโอเคงานมั่นคง
ใช่
แล้วก็อดีตที่เคยทำเครดิตเสียมาเนี่ย
นะฮะ
เราเราปิดไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย่
ใช
ก็สามารถที่จะจะยื่นมาได้เลย
ใช่ครับ
นะ
ใช่เพราะว่าเราช่วยทุกคันและทุกเคสอยู่แล้ว
อืม ไม่ยากไม่ยาก
ใช่ครับ
คุยกันได้ก่อน
คุยกันได้ครับ
ยังไงก็ปรึกษากันกันก่อนได้
ถูกต้อง
ยังไงเราก็ ถึงจะแบบ ไม่ได้ตอนนี้แต่ว่าเราก็ยังเหมือนแนะนำให้ได้แนะนำให้ได้ว่าอนาคต
ใช่ ใช่
จะทำยังไงให้ให้มันดีที่สุด
ถูกต้องครับ
แล้วก็สามารถที่จะยื่นผ่านได้ได้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ช่วยได้
เราแนะนำได้ถ้าลูกค้าอย่างเช่นลูกค้าอ่าที่ที่รับรับเงินสดนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับลูกค้ารับเงินสดกับนายจ้างหรือหรือเป็นบุคคลหรือรับเงินสดจากบริษัทก็ตามนะครับเรารับเงินสดจริงแนะนำก็คือณวันที่ลูกค้ารับเงินสดเข้ามาเนี่ยให้เอาไปเข้าบัญชีณวันนั้นเลย
อืม อืม
แนะนำเลยอย่างวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
ลูกค้าเอาไปเข้าเลยวันที่ยี่สิบห้า
ครับ
หรือหรือเป็นวันที่ยี่สิบหกก็ได้ยี่สิบสี่ก่อนก็ได้
อืม
อย่างเงี้ยครับเข้าให้มันสม่ำเสมอเท่ากันทุกเดือน
ทำได้
มันจะทำให้เห็นว่าลูกค้าเนี่ยรับเงินจากตรงนี้จริง
โอเค
ใช่เราก็จะไปพิจารณาสินเชื่อต่อได้
ครับ
ครับอันนี้
ก็เป็นแนวทางนะสำหรับการยื่นสินเชื่อสำหรับ
ใช่ครับ
ทุกทุกกลุ่มทุกอาชีพ
ใช่ครับ
อ่าเครดิตดีเครดิตไม่ดีอาชีพไหนๆก็มาคุยกับเราได้ปรึกษาเราได้
ถูกต้องครับพี่ ใช่
อ่ารถเรามีให้เลือกเยอะ
เยอะมาก
ทุกประเภททุกรูปแบบการใช้งานครับเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดาจะขึ้นเหนือลงใต้ประหยัดน้ำมันขับแต่ในเมืองออกต่างจังหวัด
ใช่ครับ ใช่ ครับ ใช่
อ่ารถแรงอะไรเงี้ย <laughs> เราเรามีหมดดีเซลเบนซิน
<laughs> รถ เออ
ทักมาเลย
ใช่ครับ
ครับ
ก็ไว้ใจเราแล้วกันนะครับก็ทักมาปรึกษากับเรานะครับ
อ่าไว้ใจเรา มีอะไรก็
รถมือสองก็ไม่เหงาแน่นอนนะ <laughs> ก็ทักมาคุยกับเรา
ก็
ครับผม
โอเคก็ประมาณนี้นะ
ใช่ครับก็บอกช่องทางการติดต่อเรานิดนึง
อ่า
นะครับก็ติดต่อเราก็ได้ที่เพจ โตโยต้า ชัวร์ Summit อ่อนนุชติดต่อได้นะครับก็เป็นเพจส่วนตัวของทางพวกเราเองนะครับพีชัวร์ตั้มชัวร์นะครับ
ได้เลย ได้
แล้วก็เป็น ไลน์นะครับหรือเป็นเบอร์โทรเราก็จะโพสต์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพี่
อ่า ได้ครับงั้นก็
ครับ
ลูกค้าท่านใดสนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้เลย
ถูกต้อง
งั้นเราก็ลาไปก่อนแล้วกันนะ
ครับผม ลาไปก่อน
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
Yeah, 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 yeah. Oh, yeah, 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 yeah.